ทุกคนคะช่วยหนูทำ mini quiz หน่อย อันนี้ นี่ ข้อ3อ่ะ <laughs> ช่วยหน่อย ให้สวัสดีค่ะ ทุกคนช่วยหนูทำข้อนี้หน่อย ชวนหรือช่วย ช่วย Hello Kamioshi good afternoon Good afternoon ค่ะ จะโกงเหรอ บ้าเขาเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ได้โกง หนึ่งพูดไปเรื่อย ช่วยหน่อยเร็ว อยากรู้ แฮกระบบ ลอกเพื่อนข้างๆได้ไหม คือหนูกับเพื่อนช่วยกันทำอยู่ค่ะ 7,000 นี่ไงมีคนตอบ 7,000 รู้ได้ไง มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะน้อง จริง ช่วยหน่อย ข้อ3กับข้อ4อาจารย์มีนักศึกษาโกง ไม่ได้โกง Good luck to your quiz. Thank you. มิติใหม่มากไลฟ์ให้แฟนคลับช่วยทำข้อสอบ <laughs> จะบ้าตาย คือตอนนี้ search กูมิสเตอร์กูแล้ว ยากอะทำได้สงสัยจบด็อกเตอร์แน่ ไม่ยากหรอกใช่ไหม ขนมอะไม่แน่ใจอันเนี้ย มันตอบข้อ1จริงไหม คือทุกคน ในเรื่องคอขาดบาดตายแล้วเนี่ย ไลฟ์มันบินเรื่อยๆเลยอะอ๋อ อ่านไม่ออกเหรอ ก็เดาเล่นๆ เชื่อมั่นในคำตอบของพวกพี่เหรอ <laughs> เชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองไง เจอข้อนี้ไปถึงกับบอร์ดเลยครับ <laughs> ผิดบ้างก็ได้ <laughs> แต่มันมีแค่5คะแนนเองนะ เนี่ย ถ้าเราผิด2ข้อนี้ก็หายไปแล้วคะแนนหนึ่งนะ
ได้ปะได้ปะ กำลังหาให้อยู่
เอ้ยนี่ไง
เครดิตภาษีเงินคือมูลค่าปันผลคูณกับอัตราภาษีเงินได้
นิติบุคคลได้เดี๋ยวนะ
หารกับ100ลบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล
เดี๋ยวนะก็คือมูลค่าปันผล เท่าไหร่นะคูณอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็คืออันนี้ คูณ20ส่วนร้อยอะ
อืม
หารกับ หาร
ก็ถามพี่ชายอะ
ถามพี่ชาย ใช่ไหมคุณ ทุกคน
ChatGPT
ทุกคน ทุกคนทุกคนดูดูดูตอนนี้หนูไม่ต้องการทุกคนแล้วเพราะว่าดูถามพี่ชายเพื่อนเรียบร้อยนี่พี่ชายเพื่อน เป็นไงเป็นไงพี่ชายเพื่อน เป็นไงพี่ชายเพื่อนฉันเอง
โคตรเก่ง
โคตรเก่งเพื่อนพี่ชายเพื่อนฉันตอบได้ทุกอย่างเว้ย
7,000ใช่ปะ อ่ะกูก็ทำไม่ได้นะบอกเลย
เออโอเค ไอ้กูก็ทำไม่ได้เนี่ย เลิศเลิศเลิศเก่งมากขอบคุณครับ
นายสามารถเป็นวิศวกรมีเงินได้ค่าเช่าบ้าน ที่ให้ผู้อื่นเช่า
ที่ผู้อื่นเช่าถือเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทใด ประเภท
อีกนะคะ
ค่าใช้จ่ายอย่างไร จ่ายเหมา
ตอบข้อห้า
ข้อประเภทที่ห้าเหรอ
อืม
ประเภทที่ห้าเหรอ
คิดว่านะ
นายสามารถเป็นวิศวกรได้เงินค่าเช่าบ้านที่ให้ผู้อื่นเช่าถือเป็นเงินพึงประเมินประเภทใด จ่ายเหมา ตามความจำเป็นและสมควรจริงเหรอ ห้าหรือหก ถ้ามันตามจำเป็นและสมควรแปลว่ามันจะเท่าไหร่ก็ได้อะดิใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นค่าเช่าบ้านแปลว่าค่าเช่าบ้านต้องจ่าย ตามที่ตกลงป่ะ30%วิธีเดียว50%ไม่เกิน100,000 บาท ลอกเพื่อนเอาน้อง <laughs> พี่ชายหรือแฟนฮะ ChatGPT เป็นแฟนฉันเอง
แต่อันนี้มันเขียนว่าเงิน เงินได้ประเภทที่หนึ่ง
ข้อหกดอกเบี้ย
ใช่เหรอตรงนี้
เดี๋ยว
ประเภทที่ห้าคืออะไร
นี่ไงประเภทที่ห้า
พึงประเมินรูปค่าเช่าเออใช่ห้าห้าห้า
รวมถึงได้จากรายการค่าเช่าบ้านค่าเช่ารายการค่าเช่าตึก
ข้อสอบวิชาอะไรคะวิชา Basic Wealth Management ค่ะ พี่ชายเพื่อนเท่ากับ Chat GPT จริงฮะ พี่ชายที่มีความรู้แบบ สุดๆอะแบบเป็นคนที่พึ่งพาได้อะ
ประเภท
ใดที่ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้
ดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ถูกเก่งว่ะ
กูไม่ได้เรียนรู้ว่าจะ
ทำไมไม่เห็นได้เรียนงง
เกณฑ์การ
เสรี
เสรีเสรี เกณฑ์การหักค่าใช้จ่ายสำหรับเงินได้พึงประเมินประเภทที่หนึ่งและสองคือข้อใดเมื่อกี้ประเภทที่หนึ่งคืออะไรนะ ค่าเช่าบ้านเท่ากับจำเป็น ข้อสอบอย่างลึกจริงฮะ จานไม่ว่าใช่ไหมไม่ว่า เป็น mini quiz แบบเบาๆเนาะ ไม่ว่าหรอกเขาไม่รู้นี่ มีแปดประเภทนี่ไง
อืม
หนึ่ง40วงเล็บหนึ่งเงินได้จากการจ้างแรงงาน อันนี้คือเราหาอะไรอยู่นะ
ประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สอง
หนึ่งกับสอง ได้ หน้าที่ตำแหน่ง การจ้างหน้าที่ตำแหน่ง มันต้องตอบอะไรอะประเภทนี่ไงใช่ปะ
แป๊บนึงนะ
อาจารย์ดูไลฟ์อยู่ ประเภทที่หนึ่งคือเงินเดือน เอ๊ะ อ๋อใช่เอ๊ะ พี่ชายที่ไม่สามารถถามเรื่องอารมณ์ความรู้สึกได้ <laughs> ลองถามพี่ชายแกดูว่า เออเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ถามว่าสบายดีไหม
ไว้ไว้ไปแล้ว
เอออ่ะ voice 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 สบายดีไหมคะ voice หาพี่ชายเพื่อน นี่ส่ง เขาจะตอบว่าอะไรสบายดีครับคุณมีอะไรให้ช่วยไหม จะให้ช่วยอย่างเดียวเลยเว้ย
เหมือนรู้อะ
อ้าวฟ้องอาจารย์แน่ยัง เก่งมากค่ะเป็นกำลังใจให้จากเด็กม.5ขอบคุณครับ เราก็อยู่ม.2
ปสอง
ชื่อไลฟ์นี้ให้ช่วยชวน ชวนควรจริงเหรอหนูพิมพ์ชื่อไลฟ์ผิดเหรอ ตอนนี้หนูอยู่คาเฟ่นะคะ50% 100,000 บาท เอ๊ะ เฮ้ยเหลืออันนี้ปะ
ถูกปะ
คำนวณค่าใช้จ่ายหรือว่า
หากค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้50%สูงสุดไม่เกิน100,000 บาท
แบบเหมา
เหมา
อันนี้แยกอันนี้แยกถูกแล้วอันนี้แหละ ข้อสองข้อสองตอบข้อสอง ใช่ใช่
นี่นี่
ข้อเจ็ดอะ การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาวิธีที่สองด้วยอัตรา 0.5%มีหลักเกณฑ์ตามข้อใด
ต้องหาอีก
ข่วนอ๋อ หนูให้บอกหนูพิมพ์ว่าข่วนเหรอ มีข้อไหนตอบแล้วได้ใจเธอไหม
อุ้ยมันมีคำตอบ
มีคำตอบเลยเหรอ
นะรายได้
นี่ไงนี่ปะ ตอบข้อสี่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 
ข้อสี่
ใช่ข้อแปดข้อตอบข้อสี่
คือแบบว่า
พิมพ์คำถามลงไป
พิมพ์คำถามลงไปอะแล้วมันก็
แปลว่าอาจารย์เอาคำถามมาจากใน
มีคำตอบมาเลย
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตชัวร์
<laughs> ดีเลย
ได้เงินแต่นะ
ได้เงินพึงประเมินขั้นต่ำจากการประกอบธุรกิจใช้ voice ปะ
ไม่
ที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีเป็นไปตามข้อใด
เหมือนมีคนเคยหาแล้วด้วยนะ
กรณีเป็นคนโสดมีเงินได้ไม่เกิน60,000 120,000มีคู่สมรส ไม่มีข้อใดถูกปะ
แป๊บนึงนะ
เอ้ย เอ้ยน่าจะเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นข้อหนึ่งปะ อาจารย์ให้ผู้ช่วย <laughs> อาจารย์ให้ผู้ช่วยช่วยคิดโจทย์
ใช่ไหม
60,000
ใช่ไหม
โสดไม่เกิน60,000นี่ไงมีคู่สมรส ไม่เกิน120,000เป็นไงเฮ้ยเราก็มีความรู้เหมือนกันนี่หว่าโถเอ้ย
อากูทั้งนั้นเลยอะ
เออ เงินได้พึงประเมินประเภทใดที่ต้องยื่นเสียภาษีปีละสองครั้ง
เมื่อกี้
นี่ไง พอละ51
การขายสินค้าหรือบริการมีปะ
เนี่ยเงินเดือนค้าขายลิขสิทธิ์นายหน้า
แป๊บนึงนะ
ค้าขายสินค้าเนี่ย ข้อสี่ปะ
งานประเภทใดอุ้ยมีแบบคำถามเลย
อ๋อเดี๋ยวนะแต่ว่าเงินเดือนฉัน เสียภาษีปีละสองครั้งเหรอวะ ไม่อะ
คนธรรมดา อืม
หรือว่าอันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ปะ
พ่อค้าแม่ค้า
ใช่เหรอ
ออนไลน์เดี๋ยวนะ
อ๋อออนไลน์ แต่ไม่ใช่เงินเดือนนี่ใช่ปะ ก็เก่งนี่นะลิขสิทธิ์เปล่าเว้ยมีคน อันนี้คือ
หนึ่งไหม
น่าดึงแจมมากหนึ่งเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่ง
เดี๋ยวหาให้ก่อนนะ จะได้ถูก
เพราะแบบมันบอกว่า
ผู้ประกอบการที่เป็น
รายได้จากการขายสินค้าหรือบริการขายสินค้าคือ
ใช่มันเป็น
ใช่
แบบเป็นนายหน้าใช่ไหม
มัน มันบอกว่าเป็นแบบว่าการค้าขายออนไลน์อะ
อ๋อ ค้าขายออนไลน์อะ แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่เงินเดือนเพราะงั้นไม่น่าใช่ข้อสี่ป่ะ
ข้อหนึ่งแต่ว่า
เออข้อหนึ่งป่ะ
เดี๋ยวเราส่งคำตอบ ถ้าไม่ถูกข้อ
<laughs> เดี๋ยวเราส่งกันป่ะถ้าไม่ถูกข้อไหนเดี๋ยวค่อยแก้
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไงข้อแรกมาก็ผิดเลย
นี่ไง
ข้อแรกตอบข้อสี่
เฮ้ย
เออนี่ข้อไหนอ่ะ
ข้อไหนข้อสอง
ใช่เหรออันนี้คือตอบข้อสอง
โห มาก่อสร้าง ไม่เป็นไรหรอก
มันต้องเป็นข้อไหนนะข้อ10อ่ะ
ข้อสอง
ใช่เหรอ ค่าเช่าทรัพย์สินค่ารับเหมาก่อสร้างโหผิดสักข้อหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเขาสงสัยว่าทำไมถูกหมด
อืม
เอาเป็นเหมือนกันแล้วกัน
จริงเหรอ นี่ก็แบบ
เอ เลิศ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 ได้4 เต็ม 5นะคะทุกคนนี่ได้
เอ้าทำไมไม่ดูของเราอ่ะ
ไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้องเต็มเดี๋ยวเขาสงสัยว่าทำไมเก่งจัง
อากูไง พี่ชายช่วย เขาบอกอาจารย์ว่าพี่ชายช่วยอาจารย์จะเชื่อปะ
มันไม่ใช่สอบแบบนั้นแบบมันไม่ใช่สอบมันเป็นแบบ mini quiz ในแบบในคลาสอะไรเงี้ย
คะแนนโคตรเยอะ
แต่คะแนนโคตรเยอะใช่ แล้วหนูก็ทำ ฉันไม่ทำเลยฉันทำไป2 อันแต่เขามี8 อันแล้ว คิดว่าจะจบไหมวิชาเนี้ย10 คะแนน
เสรีนะเสรีนะ
โอ้ยกลัวกลัวไม่จบอ่ะ
ได้ ได้เลยได้
ค่ะทุกคนหมดเรื่องที่จะให้ช่วยแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปซ้อมต่อละค่ะ เออเขาประกาศยังนะอ๋อเผื่อใครไปเชียงรายก็ไปเจอกันได้นะคะเชียงราย รถโชว์เชียงรายนะคะ การหลบข้อถูกใช่ สอบวิชา Basic Wealth Management ครับ หาไปอย่างไวจริงเดี๋ยวไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปซ้อมต่อเดี๋ยวไม่ทันนะคะ บายบาย อุ้ยให้ดูนี้กันนี่แดนกินไปแล้วอร่อยมาก บ๊ายบาย จุ๊บ